ซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานคปภ.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้มีการประสานงานกับสมาคมประกันวินาศภัยไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด โดยที่ทางสำนักงานคปภ.ยืนหยัด ว่า ระบบประกันภัยเนี่ยควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนท่ามกลางสถานการณ์โควิดเพื่อที่ช่วยในการบริหารความเสี่ยงครับ เพื่อความเป็นธรรมและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และไม่ให้ปัญหาเรื่องนี้ลุกลามบานปลายนะครับสำนักงานคปภ.จึงได้ออกคำสั่งนายทะเบียนที่ สามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องให้ยกเลิกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโดยบริษัทในกรมธรรม์ประกันภัย COVID-19 สำหรับบริษัทประกันวินาศภัย เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและเป็นการคุ้มครองพี่น้องประชาชนผู้เอาประกันภัย โดยคำสั่งนี้ได้สั่งให้มีการยกเลิกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโดยบริษัทสำหรับกรมธรรม์ประกันภัย COVID-19 ที่บริษัทได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนและกรมธรรม์ประกันภัย COVID-19 ที่บริษัทได้ออกให้กับผู้เอาประกันภัยก่อนวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังคงมีผลใช้บังคับอยู่ เว้นแต่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าผู้เอาประกันภัยนั้นได้มีการดำเนินการกระทำการทุจริตหรือฉ้อฉลประกันภัยเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์จากการประกันภัย ซึ่งหมายความว่ากรมธรรม์ประกันภัยโควิดที่ยังไม่หมดอายุก็จะได้รับความคุ้มครองต่อไปตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ทุกประการจนกว่าจะหมดอายุการคุ้มครองนะครับและบริษัทประกันภัยก็จะไม่สามารถที่จะไปบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโควิดของท่านได้ตามอำเภอใจครับ การออกคำสั่งนี้เป็นกรณีที่นายทะเบียนเห็นสมควรเนื่องจากเป็นเรื่องที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนผู้เอาประกันภัยโควิดเป็นวงกว้าง และกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อระบบประกันภัยของไทยนะครับรวมทั้งมีการใช้มาตรการอื่นๆแล้วไม่ได้ผล จึงจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ด้วยการใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อมิให้ปัญหาลุกลามบานปลายโดยที่คำสั่งดังกล่าวนั้นจะมีผลต่อบริษัทประกันวินาศภัยทุกบริษัทนะครับจึงไม่มีการเลือกปฏิบัติ ซึ่งต่อไปจะได้มีการหารือกันเพื่อปรับปรุงเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเงื่อนไขของการบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้สำนักงานคปภ.ก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และก็จะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความเป็นธรรมและสามารถใช้ประโยชน์จากระบบประกันภัยอย่างเต็มที่ครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมและมีข้อสงสัยอย่าลืมนะครับสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหกหรือ แอด ไลน์ Official at โอ ไอ ซี Connect จากใจชาวคปภ.ครับสวัสดีครับ